วันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ เช้าวันใหม่นะคะ มาพบกับ เด็กหญิงพรรณรายนะคะแสนน่ารักค่ะ ออกเดินนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงป่าหญ้าค่ะ มากินหญ้านะคะ เดิน ออกกำลังกายยามเช้าก็ มากินหญ้านะคะ หาอะไรกินเนาะ หาหญ้ากินใช่ไหม เก่งมากๆเลยนะคะ น้องพรรณรายของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ค่ะ มีพี่ เขาพาน้องเดินนะคะ เดินรับลมยามเช้าค่ะ โอ้กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ เดินแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็จะไปอาบน้ำค่ะ กินหญ้าไหม ดึงต้นกล้วยนะคะ กินใบกล้วยนะคะ โอ้ โอ้ ดึงแล้วก็ไม่กิน เดินเดินยามเช้าออกกำลังกายเดินเดินโอ้ ยังไม่ทันอาบน้ำเลย เดินแล้วค่อยอาบน้ำนะคะ เออกินหญ้าอ่อนๆแล้ว กินหญ้าอ่อนๆแล้ว
กินแล้ว ดีมากด้วย
ไม่กินเหรอไม่กินก็เดิน อ้อมไปฝั่งโน้นเลย ตกเล็กตกเล็กตกเล็ก เดินน่ารักมากๆเลย ไปอาบน้ำเลยจักขุสอง อาบน้ำจักน้อยๆย่างเมื่อยหรอกอาบน้ำ ตามไปแล้วค่ะ ตามน้องพนาลายไปแล้วนะคะ น้องก็มาอ่างแล้วค่ะ วันนี้วันอาทิตย์พี่บีเขาได้ช่วยนะคะ แม่แม่คะวันนี้วัน หยุดของพี่บีเขานะคะ ได้ช่วย คุณตาอีกแรงหนึ่งค่ะลำพังคุณตาก็แก่นะคะ สู้น้องไม่ไหวค่ะ น้องมาถึงอ่างแล้วค่ะ มาเล่นน้ำอ่างนะคะ ไม่เล่นน้องไม่เล่นแล้ว เช้ามันหนาว น้องหนาวน้องไม่เล่นค่ะ
เนี่ยเนี่ย
ตอนนี้ก็ เป็นป้าป้าพี่ๆนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่อาบแล้ววันนี้ไม่เล่นแล้ว หนูไม่เล่นแล้ว หนูหนาวค่ะ หนูกลับแล้วค่ะ ขอฝากแม่ๆ นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องพรรณรายด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้นะคะ ให้กับน้อง กดไลค์กดแชร์ให้กับน้องพรรณรายด้วยนะคะ กับแม่ไข่มุกด้วยนะคะ ช่องน้องพรรณรายจ้า น้องกลับแล้วนะคะ เอามาลงอ่างให้กินน้ำ ให้อาบน้ำ น้องไม่เล่นค่ะ กลับแล้วค่ะ หนูกลับแล้ว เด็กหญิงพรรณรายกลับแล้ว ไปได้ผักบุ้งมาจากไหน เดินไม่ทันน้องพรรณรายแล้วค่ะ เข้าบ้านไปแล้ว เดินตุ๊ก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 เข้าบ้านไปแล้ว ถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ขอฝากแม่ๆ นะคะ วันนี้นะคะ มาอุดหนุนผลไม้ ให้กับน้องพรรณรายกับแม่ไข่มุกด้วยนะคะ คลิปวันนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ วันหน้าค่อยติดตามกับน้องพรรณรายใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ